ไปดูเรื่องของการช่วยเหลือที่อยุธยากันบ้างนะครับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยก็ไปตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ที่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทางมูลนิธิ อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ไปตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เพื่อจะแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานร่วมกันแจกจ่ายอาหารครับ สำหรับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก อำเภอ ปัจจุบันมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนรวม สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบ ตำบล หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน และพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ไร่ ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการและศูนย์พักพิงรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่ง พร้อมให้ความช่วยเหลือในทุกๆอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ซึ่งประชาชนผู้ประสบภัยก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนะครับ เบอร์สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นี้สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ